ครับเป็นไมค์ติดตัวครูแบบนี้ ข้อที่ 2 ตัวนี้มันสามารถเปิดแฟลชไดรฟ์ได้เราเปิดแล้วเราเลือกเพลงได้นะครับ สมมติเราจะสอนภาษาอังกฤษนะครับ เราก็กดเลขผมจำได้อยู่เพลงที่ 3 นะครับ ไมค์ก็ยังใช้ได้ครับ และสุดท้ายอัดเสียงได้นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดพิจิตรนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดพิจิตรนะครับ เวลาชาร์จเป็นระบบชาร์จครับ ชาร์จก็ผมมีสาย USB ให้ชาร์จตรงนี้ นะครับ เก็บไฟได้ประมาณ 7 ชั่วโมง มีประกันเปลี่ยนเครื่องใหม่ตลอด 6 เดือน ที่มีปัญหาผมเปลี่ยนให้ใหม่ตลอด ยกเว้นหล่นแตกอย่างเดียวเราไม่เปลี่ยนให้ เครื่องหนึ่ง690 บาท ต่อหนึ่งเครื่อง
อันเนี้ย อันเนี้ย
ส่วนใหม่นะครับราคาเท่าไหร่
ใช่ครับ 690 ครับ
690ครับ
ต่อหนึ่งเครื่องเนี่ยครับทั้งชุดเลยครับ
ราคา
ราคาใช่ใช่
ราคาก็พอๆกันที่เราซื้อเลยค่ะแต่
ครับ
อืม
ฟังก์ชันเขาเยอะกว่า
จริงๆ ใช่จริงๆราคาเต็มผมหน้ากล่องเนี่ยผมส่งที่พวกมาตุรีในนครสวรรค์เนี่ยเขาขาย1,250เขาไปขายตามโรงเรียนเทศบาลโรงเรียนที่เขาทำโครงการเงินเชื่อนะแต่ถ้าโรงเรียนซื้อสบายใจได้ไม่โดนหลอกคือผมมีของเลย
อืม
เอาลงยังไม่ต้องจ่ายตังค์เหมือนทดลองใช้ได้เลยอาทิตย์2อาทิตย์พึงพอใจไม่โดนหลอกค่อยทำเรื่องโอนเงินให้เรา นะครับไม่ต้องกลัว ก็เลยมานำเสนอโรงเรียนครับ
แบตหนึ่งครั้งชาร์จได้กี่ชั่วโมงใช้แค่กี่นาทีครับ
แบตชาร์จหนึ่งครั้งอยู่ได้ประมาณ6-7 ชั่วโมงถ้าเปิดเบาๆประมาณ7ชั่วโมงการันตีเลยวันหนึ่งเต็มๆถ้าแบตเสื่อมเราก็เปิดตัวนี้
อืม
เปลี่ยนได้เปลี่ยนด้วยตัวเองได้เลยครับนะครับแต่ถ้าอยู่ในประกัน6เดือนมีปัญหาผมเปลี่ยนให้ใหม่หมด
ครับผม
มีอย่างเดียวที่ผมไม่เปลี่ยนให้คือคุณครูทำหล่นเองแล้วมันแตก
อ๋อ ครับผม
อันนั้นคือ accident แต่ถ้ามันเกิดจากการใช้งานเราเปลี่ยนให้หมดครับ แล้วถ้าใส่อย่างนี้คุณครูผู้หญิงไม่ต้องกลัวกังวลนะถ้าที่ของผมเนี่ยมันจะใหญ่ครับเนี่ยมันจะกว้างในขนาดนี้สามารถเก็บใส่กระเป๋าครูผู้หญิงได้มันพับมาเหลือแค่นี้ครับ
อืม อืม
แล้วก็ใส่ได้เลยไม่เหมือนไม้ทั่วไปที่มันอันเล็กๆแล้วมันบีบขมับ นะครับแล้วถ้าเราไม่สะดวกเราใส่คอทางขวานี่ก็ได้ใส่อย่างนี้ก็ได้
อ่ะ
นะครับแล้วครูก็ present อย่างนี้ก็ได้
อืมหนูก็ชอบใส่คอ
อืม
ใส่คออย่างนี้ก็ได้มันก็ไม่
จะได้
อ่ะ
เกะกะ
อ่ะ
มันก็ใช้ได้นะครับ
อ่ะ โอเค
ประมาณนี้
ครับผมขอบคุณครับแล้วแมนยูมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์ไหมครับปีนี้
ครับ ไม่ครับ
อ่าโอเคครับโอ้
เอายูฟ่าให้ได้ก่อนครับ
อ่าครับ